ฝั่งนี้อาจจะเจ็บหน่อยนะ ข้างนี้หนูเป็นมานานยังคะ
นานแล้วครับ
ถ้าหนูตัดออกแล้วหนูจะต้องเลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมานะ คอยเอาสำลีอะเข้าไปยัดเอาไว้เพื่อที่ให้มันเป็นช่องว่าง แต่ถ้าเกิดพี่เอื้อมตัดไปแล้วแล้วหนูกลับไปตัดอีกอะหนูก็เป็นอีกนะ หนูจะไม่หาย แต่ถ้าเกิดเวลาที่เล็บมันเริ่มขึ้นมาหนูเริ่มรู้สึกตึงๆเจ็บๆหนูทักพี่เอื้อมมาได้เลย พี่เอื้อมก็จะบอกว่าหนูจะต้องดูแลแบบไหน ถ้าพี่เอื้อมเห็นเห็นเห็นรูปอะนะ หนูทักมาทางที่หนู inbox มา
ครับ
นิ้วเราเล็กมากเลย โอเค เดี๋ยวพี่เอื้อมขอดูตำแหน่งก่อน ไม่ต้องกลัวนะว่าข้างโน้นเจ็บมากไหม
ไม่อะ
โอเค ถ้าเราเป็นแผลเราต้องหายาใส่ หนู
กินแต่ยาแก้อักเสบ
อ๋อ ตอนแรกมันหนักกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ กินยาแก้อักเสบคู่กับใส่ยาก็ดีนะคะ
ฉันรู้สึกผิดต่อพวกเขานะคะ แต่ก็หวังว่าพวกเขาน่ะ
ไม่น่าใหญ่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อือหือลูก สามแล้วยังหาไม่เห็นเลย
ตัดเองนึกว่าหมดแล้ว
หืม
ตัดเองนึกว่าหมดแล้ว
นึกว่าหมดแล้ว โล่งไหม โล่งนี่คือหายใจโล่งใช่ไหม คือเราเป็นเล็บขบอะเราตัดออกแล้วเราต้องเลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมา ถ้าหนูตัดคาเอาไว้หนูก็ต้องโดนตัด นิดนะคะ โอเค หนึ่ง สอง ข้างนี้ออกง่ายลูก สาม
อาบาโลนคอลลาเจน
อืม
หนึ่งแสนมิลลิกรัม มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท พิเศษเฉพาะลูกค้า อาร์ เอส Mall รับสิทธิ์ซื้อ สาม กระปุก จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษสุดๆ เฉพาะคุณที่โทรเข้ามาที่นี้เท่านั้น เราแถมเพิ่มให้ไปเลย อีก สอง กระปุกฟรี
โล่งไหม
ลง
แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง
เหงื่อแตก
เก้าสิบ บาทเท่านั้น
พี่ว่าแอร์พี่เย็นแล้วนะ
โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์